เปิดบ้านหรูหลังใหม่หนุ่มศรรามสุดใหญ่โตมโหฬารก่อนตัดสินใจไล่อดีตเมียติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ออกจากบ้านหลังหย่า เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์เป็นนักแสดงและนักร้องชาวไทย เป็นลูกชายของชุมพร เทพพิทักษ์ซึ่งนักแสดงอาวุโสโดยชื่อ ศรราม นั้นตั้งตามชื่อตัวเอกในภาพยนตร์เรื่อง หนึ่งนุช ปัจจุบันหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์นั้นมีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวหนึ่งคนชื่อน้องวีจิ เทพพิทักษ์กับภรรยา กนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติ หรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ต่อมาหลังจากที่สาวติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ได้จดทะเบียนหย่ากับหนุ่มศรรามเธอนั้นก็ได้ทำมาหากินตัวเป็นเกลียว โดยการทำอาชีพที่เธอถนัดนั่นก็คือ สตันท์แมนและรับงานพรีเซนเตอร์ต่างๆ เพื่อหาเงินใช้หนี้จำนวนมหาศาลที่เธอสร้างขึ้นมา และในวันนี้ทีมข่าวจึงขอพาทุกท่านมาเปิดบ้านหรูของหนุ่มศรรามที่ซื้อเพื่อสร้างครอบครัว ก่อนตัดสินใจไล่เมียติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ออกจากบ้านงานนี้บ้านหนุ่มศรรามจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ